รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการชุมชนเล่าเรื่องวันนี้ค่ะน้องการกับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันเทท่าจอดเรือคลองคว้างค่ะตำบลบ่อย่างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะและการที่น้องการนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นวิถีชีวิตของคนสงขลาแต่แรกก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเขาจะใช้การสัญจรในการเดินทางโดยการใช้เรือเป็นยานพาหนะค่ะเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ฐานหลังของน้องการนะคะตรงนี้ก็มีเรือหางยาวจอดอยู่หลายลำเลยทีเดียวค่ะวันนี้ค่ะเราจะมีผู้มารวมพูดคุยในรายการกับเราในเรื่องของวิถีชีวิตแต่แรกในการสัญจรโดยการใช้เรือเป็นยานพาหนะเรียกว่านั่งมาตั้งแต่เอียดเอียดแดกแดกแรงๆเลยนะคะตอนนี้ก็อยู่กับน้องการเคแล้วค่ะนั่นก็คือพี่สดาฤทธิโตนะคะเป็นชาวแหลมสนสิงหนครนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวยงามวันนี้
<chuckles>
พบเอาพ่อดีก็เลยชวนกะมาคุยซะเลยนะคะในรายการ
เออ ค่ะๆมาบังเอิญบังเอิญมาเจอกัน
ก็ถือว่าไม่ได้บังเอิญก็มีอาจจะว่าเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้ใช่ไหมคะที่เราได้เจอกันค่ะก่อนอื่นเลยอยากถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระดะค่ะว่า
อืม ถามได้เลยค่ะ
ถามเลย
ถามเลยถามเลย
ตั้งแต่เอียดเอียดเลยก็คือกระดะเป็นคน
ซึ่ง แหลมสนค่ะ
แหลมสนก็คือถาแหลมสนเนี่ยจะมีถาเรือแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เหมือนกัน แต่ว่า
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นแหลมสนมันจะวิ่งน้อย ว่าทุกวันนี้
วิ่งหน่อยว่าหมายถึงว่า
แบบว่า ส่วนมากกันแต่ก่อนเรือ ว่าเขาวันเขาจะไปจอดถามเหมือนกับว่าบ้านพิสดารนี่แหละมีท่าเรือเขาก็ไปจอดถึงหน้าบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คนมันน้อยคนที่ว่าสัญจรทางเรือมันจะน้อยลงเขาส่วนมากจะไปลงเป็นแพสมัครว่า
อ๋อก็คือไปทางแพ
เขามีรถมันคือว่าตอนนี้เขามีรถกันมากัน
ก็คือเหมือนกับว่าวิถีชีวิตของคนจากอ่ดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงอะเนาะ
เขาก็ใช้ ใช ใช่มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีรถ
ค่ะมัน
มาเรือหมดมาเรือหมด
ไม่มีรถแล้วก็ไม่มีสะพานก็ย่อด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีสะพานค่ะใช่ค่ะซึ่ง
คนก็เลยยังใช้เรืออยู่มาก่อนค่ะ
ค่ะใช้เรือใช้ส่วนมากจะเป็นเรือหมากเรือหางยาวมากแต่ตอนนี้มันไปทางผ่านมั่งทางแพมั่งกะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทางเรือมันน้อยลงพอน้อยลงกะมันก็มาลงที่ท่าแหลมสนกันหมด
ค่ะก็คือแสดงว่าแบบนี้แสดงว่ามีสองท่าก็คือท่าหัวเขา
อืม ว่าเขากับของฟางใช่ไหมคะ
ไปถึงว่าท่าเรือที่ขึ้นมาจากฝั่งสิงหนครนะคะมีกี่ท่าคะตอนนี้
ค่ะ มีแต่ก่อนมีซ่องถา ท่าหน้าวัดจีนที่หมู่ซี
ค่ะ
ค่ะท่านึงเขาก็หยุดไปแล้วตอนนี้พอไม่มีเรือ
อ๋อค่ะ
ก็มาลงท่าแหลมสนมันเรือท่าเดียวเลยตอนนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนี้เมื่อเช้านี้ก็มาจาก
จากมาจากบ้านนั้นมาทางมาขับรถมาทางแพ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีรถยนต์แล้ว <laughs> ก็คือมาทางแพแล้วถึงให้เราประสบการณ์นิดนึงก็ได้ค่ะ
มีรถส่วนตัวค่ะ ค่ะ
ตอนเอียดเอียดที่การหนังเรือมานี่มันพันผือมั่งค่ะโดยสารกี่บาทนานไหมต้องรอให้เรือเต็มไม้ถึงจะมาได้หรือว่ามันผือ
แต่ก่อน แต่ก่อนนั้นเรือนี่มันไม่ต้องรอเรือมันเยอะแต่ก่อนนั้นเรือมันเยอะ
อ๋อ
ค่าเรือแต่ก่อนนั้น
เป็นสิบลำเลยเหรอคะหรือว่ามันคือ
มาก 20ลำได้แต่ก่อนนั้นแต่ตอน20
อืมค่ะ
50ตังค์แต่ก่อนค่าเรือ50 ตังค์
ก็คือค่าโดยสาร
ค่าโดยสาร50 ตังค์
50 ตังค์อ๋อค่ะถึงจะขึ้นมาพันพือ
ค่ะ ขึ้นขึ้นกับ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้
จาก 50ตังค์มาเป็น
ค่ะมันขึ้นตามที่ว่าตอนนี้นะพอเศรษฐกิจมันน้ำมันมันแพงไปเรื่อยแต่ก่อนน้ำมันมันกี่บาทบาท50
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ ลิตรอะไรอะ5 40 30กว่าบาท
มันค่ะ
มันก็ขึ้นมาเรื่อยถึง20 บาทตอนนี้
อืม
ขาเรือ ซึ่งก็ปกติอัน แต่ก่อนนั้นมันมีมันไม่ไปทางไหนไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างหนึ่งคือคนไม่มีรถเลยสมัยก่อนนั้น
อืม ค่ะ
ไม่มีรถคือมาทางเรือหมดไปไหนก็มาขึ้นที่ของฟางเนี่ยหมด
ไม่ทางเรือก็เดินเท้าเนาะแต่แหละ
เดินเท้ามันไม่หรอกค่ะเดินเท้า
มันข้ามไม่ได้เลยนะเล่ <laughs> ต้องมาเรือต้องมาเรือไม้ถ้าเล้งถึงว่าถ้าไปตรงอื่นอะไรพวกเนี้ยค่ะที่ไม่ใช่ข้ามฟาก
มันข้ามไม่ได้ มา ก็แบบก็ส่วนมากอะ ก็ไปทางแพนะแต่ก่อนนะไปทางแพ
อื มค่ะ
ทางแพก็ไม่ใช่มีรถกัน
อืม
ก็นั่งรถโดยสารก็มาขึ้นมาต่อรถโดยสารจากแพก็มาขึ้นแต่ว่าแพก็ประมาณ ค่าเรืออีค่ารถแต่ก่อน2 บาทนี่
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะถึงถ้าถามกะเนี่ยกะอยากจะบอกว่าในหมายถึงว่าการเขาเรียกอะไรอะการอนุรักษ์ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรทางทะเลตรงเนี้ยในฐานะที่เราเป็นลูกชาวเลด้วยอะค่ะตรงนี้กะมองแบบไหนมั่งในฐานะที่เราเป็นคนชุมชน
ค่ะ ก็ว่า ก็อยากให้เหมือนเดิมเดิมเหมือนที่ว่าเหมือนกับว่าถูกแต่ก่อนที่กะตอนเล็กๆกันนะ เลยที่ว่าเขาหลักผาอันมันจะมีเรือพระเขาจะแห่เป็นขบวน มันนุกกันนะซึ่งอันนี้เราอยู่กันแต่ก่อนนั้นคนมุสลิมคนพุทธเราอยู่มากับพี่น้องด้วยกันมานั่นเนี่ย
ค่ะ อื
มีไรเราก็แลกเปลี่ยนกันนะ
ม อืม
แลกเปลี่ยนกันถึงตอนนี้มันแบบว่ามันเปลี่ยนแปลงมันทำแบบว่าความเจริญมันกันนะเรือพระก็ไม่เหมือนแต่ว่าวันก่อนนั้นที่มาเห็น
ค่ะ
ทิ้นแห่ทางเรือน
ค่ะ
พี่ก็เออดีจริงดีดีมากเลยนะคือเราได้เห็นของเก่าๆมาย้อนยุคกันนะ
ค่ะ
เราว่าเอ้ยมันไม่ได้เห็นแหล่พันเนียนนะเราอยากให้เหมือนที่ว่าที่ของเก่าๆเหมือนเดิมมันมากลับมาเหมือนเดิม
อืมถึงวันก่อนได้เห็นที่ว่ากฐินทางน้ำใช่ไหมคะปันผือมั่งรู้สึกปันผือมั่ง
เป็นทางน้ำมันเลย พี่เห็นพี่ว่าพี่คุยกับเพื่อนเพื่อนว่าเอ๊ะพี่มีเมื่อกับว่าเราสมัยก่อนเราเคยมีความสุขพันเนียเราได้
นึกถึงตอนสาวๆ <laughs>
ซ่าๆตอนเด็กๆกันนะพอเรือพระแห่มาทางเรือเราก็นุกกันเราวิ่งวิ่งตามเรือพระเลยตามท่าเรือวิ่งไปเลยไปส่งเรือพระกัน
ค่ะ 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 อา
แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เห็นแหล่ภาพอันนั้นมันเพิ่งมาเห็นตอนนี้ตอนที่ว่าทิ้นไปซึ่งงานไอ้ไปแรมส้นเด็กไม่กี่วันนี้เนี่ยเพิ่งเห็น
อืม ค่ะ รู้สึกปันผือมั่ง
ก็นั่งคุยกับเพื่อนว่าดีจังนะพันนี้เราชอบมากชอบแบบว่ามันก็เราได้เห็นเพื่อเมื่อเขาเก่าๆกันตอนเราเด็กๆกัน
ได้ย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาได้เห็นว่าแต่ว่ารอวันนั้นก็ไม่ได้เห็นแต่ได้เห็นเรือที่เขาปักธงอะไรว่าเราบายใจกันอยากจะเห็น มันเดิมๆของเดิมๆ
วิถีชีวิตแบบนี้เนาะอันนี้ถามการนิดนึงว่าเมื่อกี้กะได้แรงถึงว่าได้เห็นวิถีชีวิตของการกฐินทางน้ำทอดกฐินทางน้ำในฐานะที่กะเนี่ยเป็นมุสลิมเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กับการอยู่ร่วมกันของคนพุทธอะค่ะวิถีชีวิตตรงนี้กะมองแบบไหนคะ
มันดีแท้เนาะดีมากเพราะว่ามันก็ว่าเด็กเด็กรุ่นหลังมันไม่ได้เห็นแล้วภาพนี้ มันไม่ได้เห็นเลยเพราะว่าเราเองกัน เราได้เห็นก็ไม่นานเด็ดภาพที่ว่าเราแห่ทิ้นไปทางไอ้แห่เรือพระไปทางน้ำมันไม่นานแต่พอมาเห็นตอนนี้เราว่าเด็กรุ่นหลังนี่เขาไม่เคยเห็นนะแต่ถ้าทำแบบที่ว่ามันแห่ไอ้กฐินไปลอยทางน้ำนี่เราว่ามันก็ว่าให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นว่าอ๋อทำไมก่อนนั้น
อืม
คนแต่ก่อนนั้นเขาจะใช้ชีวิตแบบนี้เลยเขาจะใช้ทางน้ำกันหมดไปไหนเขาก็ใช้เรือเขาไปเยี่ยมญาติที่
อา
บักยูนเขาก็นั่งเรือแต่ก่อน
ค่ะ
นั่งเรือซึ่งเด็กทุกวันนี้มันไม่ใครได้เห็น
อืม อืม
แต่เปลี่ยนปีใจพี่เองกันนะพอเห็นเรือทิ้งวันนั้นนั้นพี่ก็บายใจว่าอ๋อเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะนั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนว่านี่เราได้เห็นแล้วนี่ต่อไปได้เห็นของเดิมๆแล้ว ถึงเราว่าเออแบบภูมิใจแต่ว่าวันนั้นนั้นนะว่าเสียดายเสียดายที่ว่ารอว่าให้ขบวนที่นั้นลงเรืออะไรเป็นขบวนมันที่เราเห็นมาตอนเล็กๆกันแต่พี่ยังไม่ได้เห็นวันนั้นนะ เพราะว่ารีบเข้าบ้านซะก่อนแบบมันมีห้านที่บ้านนะ
อาค่ะค่ะเนี่ยเหมือนที่เราเห็นตอนนี้ก็คือก็เป็นเรือโดยสารที่ว่า
ค่ะโดยสารนะ
พาคนมาจากฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะฟังรู้มาขึ้นด้านนี้
ค่ะ อา
ไอ้นี่ที่ว่าที่เขาได้ขึ้นเรือตรงนี้คือหนึ่งความสะดวกมัน มันเวลามันน้อยที่เราข้ามมาแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ว
อืม ค่ะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณ5 นาทีได้ไหมหนูว่าจากนี่นะแต่ว่าถ้ามาจริงๆแล้วมันชอบถ้าคนทุกคนนะชอบหนังพันนี้
อ่าค่ะ ค่ะ
หนังเรือข้ามมาแป๊บเดียวมันถึงแต่มันความมันไม่สะดวกกับพันนี้น้องแบบคนมีรถเอาไปทำห้าน
อืม อ๋อหมายถึงว่าพอถ้าสมมติว่าลงเรือมาแล้วก็คือว่างอีได้เดินทางไปถึงที่ทำงานเราก็จะอาจจะไม่สะดวกก็เลยใช้การเดินทางข้ามแพแทน
อีกแห่งหนึ่ง อ่า ใช่ เหลืองรถ ข้ามแพพอมีรถส่วนตัว
อื
แต่ก่อนไม่มีรถส่วนตัวกันนั่งเรือกันหมดของฟางตรงนี้แต่ก่อนนั้นมันเป็นทีขึ้นสินค้าทุกอย่าง
ม อืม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 
กระทั่งว่าอ้อยมาจากบ้านควนจากหาดใหญ่จากเนื้อบ้านควนนั้นก็มาขายอยู่ที่ของฟางนี่ไง
ค่ะ
มันไม่ใช่ท่าเรือพันนีแต่ก่อนนั้น
อ๋อค่ะเมื่อก่อนก็คือไม่ได้หยอกพื้นแบบนี้
มัน ไม่ได้ยกพื้นที่มันอยู่กันแบบว่ามันเป็นท่าที่ว่าเป็นดินธรรมดานี่แหละ
อืม
เรืออ้อยมาจอดกันเต็มเนี่ย่
ก็คือตำๆใช่ไหม่คะก็คือเรียบๆน้ำปะเนี่ยเนาะ
ตำๆค่ะลุงอ่ะเป็นดินนะเรียบน้ำเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งทุกสิ่งปลาเมื่อได้ปลาได้ก็มาขึ้นท่าเรือนี่หมด
อืม
นี่พี่ที่มานั่งตรงนี้ทุกวันพอได้พอพี่ชอบตรงนี้ว่ามันนั่นมันเหมือนกับว่าเรา
นึกถึงแต่แรก
แต่แรกกันเราอยู่พันเพื่อแบบว่าเราอยู่แบบว่า
อืม
เราผูกพันกับสิ่งที่เราตอนเล็กๆกันนะเราอยากให้มา
อ่า ค่ะผูกพันกับวิถีชีวิตเดิมๆที่เราเคยทำมาในอดีต
ใช่มาเดิมๆค่ะ
ค่ะกอยากฝากอะไรถึงกับลูกหลานคนแหลมสนหรือว่าคนสิงหนครหรือว่าคนคลองขวางตรงนี้บ้างหมายถึงว่าในเรื่องของการใช้วิถีชีวิต
เพียนว่าอยากให้มันแบบว่าให้เด็กเด็กสมัยนี้เด็ก ยุคนี้ให้มันกลับไป เรียนรู้ของแต่ว่าสมัยก่อนให้มากขึ้น พอเด็กทุกวันนี้มันไม่เด็กไม่สนใจเรื่องของเก่าๆนะพอเขาก็เราก็อยากให้ใครหน่วยงานไหนก็ได้มาฟื้นฟูตรงนี้ให้มันดีให้มันเป็นย้อนยุคมาแต่เด็กได้รุ่นหลังได้เห็นได้เรียนรู้
อื ม ค่ะ
แต่เด็กทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่าเพราะว่าการ มันเล่นโทรศัพท์ไปมากเออนิยมใช
สังคมนิยมเนาะ
่
ค่ะก็
แต่ว่าถ้ามีคนมามีใครหน่วยงานไหนที่มาฟื้นฟูตรงนี้อันน่าจะดีขึ้นนะ
ค่ะ
คือโยนกลับมาว่าเมื่อกับเรือห้างยาวปะเนี่ยนั่งเรือครับและปรับปรุงท่าเรือให้มันดีขึ้น
อืมค่ะก็ตอนนี้ก็น่าจะมีหน่วยงานที่ว่าฟังเราอยู่แหละแต่เดี๋ยวก็อาจจะมีหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมและก็สนับสนุนเพราะว่าตอนนี้ที่ได้ยินมาก็คือจะมีในเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะที่อาจจะนั่งเรือยาวนี่แหละแล้วก็จะเป็นทริปสั้นๆที่จะพาไปเที่ยวดูวิถีชีวิตของคนฝั่งนู้นนะคะโอเคก็แต่เดี๋ยวเราคอยมาแล้งกับ
ซึ่ง ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนขับเรือมังวะแต่เดี๋ยวนะคะว่าเขาจะมี
คนขับเรือ
การขับเรือแบบไหนในแต่ละวันครับกี่เที่ยวเที่ยวกี่บาทค่าไปค่ามาค่ารอบอะไรแบบผือเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ดิฉันนะคะนางอุบลวรรณ เม็งช่วย ประธานจัดสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดสุวรรณคีรีและประธานจัดการ กฐินทางน้ำวัดสุวรรณคีรีเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ก็รู้สึกยินดีนะคะที่หลายๆคนให้ความสนใจ จากการเทเข้าไปคลุกคลีกับชุมชนแหลมสนตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาก็พบความมีเสน่ห์ของเมืองเก่า วัดหลายๆวัดรวมถึงความเป็นอยู่ของชาวบ้านชาวชุมชน ทั้งชาวไทยพุทธ มุสลิมและก็ชาวจีนนะคะที่อยู่รวมกันอย่างสันติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆปี ปัญหาที่เราพบในการที่เข้าไปคลุกคลีชุมชนก็คือการคมนาคมการเดินทางจากหลายๆจุด เข้าไปที่วัดสุวรรณคีรีค่อนข้างจะยากลำบากเนื่องจากต้องผ่านภูเขานะคะแล้วก็เป็นที่อับเรียนก็ค้นพบว่าการเดินทางอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางทางเลือกก็คือโดยเรือหางยาวจากท่าคลองขวางหน้าธนาคารกรุงเทพนะคะไปจนถึงท่าแหลมสนเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียง5 นาทีแค่นั้นซึ่งตรงนี้จะเป็นทางเลือกไหมอีกทางเลือกหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็เป็นการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะทำให้เขาได้มีอาชีพแล้วก็ดำรงรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมพหุภาคีการอยู่รวมกันนะคะก็เลยอยากให้หน่วยงานต่างๆทางภาครัฐภาคเอกชนที่สนใจนะคะอยากดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมและพุทธศาสนาอันดีงามของชาวไทยเราและก็ชาวอิสลามรวมถึงคนจีนนะคะได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะคะที่ไม่เคยได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวแหลมสนชาวหัวเขา รวมถึงวิธีการเดินทางโดยทางเรือหางยาวนะคะก็ได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ท่านจะได้รู้ว่าท่านจะได้มีความสุขแล้วก็ช่วยกันสืบสานต่อไปค่ะก็ได้มาส่งเสริมมัคคุเทศก์สองอย่างนะคะคือมัคคุเทศก์น้อยแล้วก็มัคคุเทศก์ชุมชนสำหรับมัคคุเทศก์น้อยก็ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยสงขลานะคะเข้าไปอบรมนักเรียนที่โรงเรียนบ้านบ่อสับให้ได้นำนักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวแล้วก็ได้ให้ความรู้ในแล้วก็การบริการนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือมัคคุเทศก์ชุมชนซึ่งเรากำลังจะเริ่มสร้างนะคะเริ่มสร้างมัคคุเทศก์ชุมชนเพื่อว่า เมื่อนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยคนในชุมชนจะได้ช่วยแนะนำนะคะได้ช่วยแนะนำเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวิถีชีวิตเกี่ยวกับวัดต่างๆรวมถึงหลายๆอย่างที่เป็นเสน่ห์ของแหลมสนนะคะแล้วก็ได้ทำเสื้อ แจก มัคคุเทศก์ชุมชนแล้วก็มัคคุเทศก์น้อยนะคะเพื่อนักท่องเที่ยวที่เข้าไปจะได้แยกแยะออกว่านี่คือมัคคุเทศก์เราสามารถใช้บริการได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ
หนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่สัญจรโดยทางเรือค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรคืออีกอย่างได้รู้สึกว่าผจญภัยในการไปโรงเรียนค่ะ คืออีกอย่างได้ชมวิวทิวทัศน์ด้วย คืออยากจะชวนทุกคนมานั่งด้วยค่ะ คืออีกอย่างคือค่าโดยสารมันถูกมากแค่5 บาท10 บาทนะคะ ถ้าเหมาแล้วก็คือ40 บาทจบค่ะนั่งได้หลายคนมากค่ะ ก็คืออยากจะเชิญชวนมาดูค่ะเพราะว่ามีโบราณสถานมาก แล้วก็อีกอย่างคือผู้คนที่นั่นคือน่ารักมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะน้องการก็อยู่ในเรือหางยาวของพี่เจริญบุญยั่งค่ะ เป็นคนขับเรือนั่นเองอยู่แค่น้องการแล้วสวัสดีค่ะพี่เจริญ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะพันพลือมั่งตั้งแต่เช้ามาจนถึงป่านนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
ผมได้ลงน้ำเดียวครับผม
สองสามเที่ยวแล้วเที่ยวแรกกี่โมงคะ
ครับ ประมาณตี 7ครับผม
ตี 7 แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครออกมาได้ใช่ไหม
ครับ แล้วแต่ครับจ่ายครับจ่ายครับจ่ายครับ
ค่ะ นี่พี่ขับมากี่ปีแล้วเรือหางยาวข้ามฟาก
ประมาณ 4-5 ปีครับผม
4-5 ปีแล้ว
ครับผม
ทำไมเพิ่งมาขับ
พอแต่ก่อนผม อ้าปลาทางทะเลอยู่ครับทำประมงอยู่ครับผม
อ๋อก็คือเดิมๆก็คืออาชีพประมงค่ะแล้วช่วงนี้ที่
ใช่ครับ ผมหยกบามอยู่ครับผม
หมายถึงว่าอาชีพเดิม
ใช่ครับ
หยอกบาม
หยกบาม
ก็คือเหมือนหยอกยออะไรแบบนี้เหรอ
หยกเหมือนกันครับเหมือนกันครับแต่ว่าชาวบ้านแหลมต้นบ่อเตยก็เรียกโยบามครับผม
อ๋อ อ๋ออาจจะเรียกไม่เหมือนกันของแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ถึงตอนนี้เปลี่ยนจากหยอกบามมาเคเรือนี่
ขี่เรือประมาณ5 ปีเลยครับผม
อืมรายได้พันปรือมั้งคะ
ก็มันอยู่ได้กับวันที่อร่อยครับผมอยู่ได้ครับ
ค่ะตอนนี้ต่อเที่ยวนึงนี่กี่บาทแล้ว
ถ้าว่า
ถ้าว่าน้องการเมามาคนเดียวเลย
ประมาณคนเดียวประมาณ40 บาทครับผม
40 บาท
ครับ
จากฐานีไปฐานู
ใช่ครับใช่
จากฐานูมาฐานีก็เท่ากัน
ใช่ครับใช่
อ๋อถึงถ้ามีโค้งกันนะคะ
มันแล้วแต่ครับแล้วแต่คนเรืออีตีราคาเอาครับผมนั่นนะ
อ๋อค่ะแล้วถึงถ้าสมมติว่าเป็นรายคนน่ะ เป็นรายหัว
หลายคนนี่ประมาณนักที่5 คนเมื่อว่านั่งประมาณ5 คนนี่ครับ คนประมาณคน10 บาทครับ
คนละกี่บาท คนละ10 บาท
ใช่ครับ
อ๋อ
คือว่าพอได้ประมาณ40 50 บาทเลือดคนเรือก็จะออกเลยครับผม
อ๋อค่ะแล้วจริงๆแล้วปกติเรือลำนึงเนี่ยถ้าว่าแรงถึงความปลอดภัยเนี่ยควรจะนั่งประมาณกี่คนคะเรือหางยาวลำนึง
ประมาณ5 คนนี่ครับผมลำดาวนี้ครับ
อ๋อค่ะลำเท่านี้ก็ไม่เกิน5-6 คน5-6 คนถ้าตีว่าคน10
ใช่ครับใช่
บาทก็ประมาณ5-60
ใช่ครับ
ต่อเที่ยว
ใช่ครับ
วันนึงนี่โดยปกติถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะ
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่จะรับคนแบบไหน
คนงานคนแม่ค้ามาขายของตานี้กับหรือว่าคนมาซื้อของแหละครับขนาดนั้นครับผม
อืมวันหนึ่ง
วันหนึงประมาณ
จะได้ประมาณกี่เที่ยวคะ
ผมบอกไม่โต้ก็ประมาณวันประมาณ400-500ครับผมวิ่งประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ประมาณ400-500 บาทแต่ว่าพี่ไม่ได้นับว่าได้กี่เที่ยว
ครับใช่ครับใช่ มันบอกไม่โต้ <laughs> บอกไม่โต้วิ่ง
<laughs> โอเคเดี๋ยวว่างๆวันไหนน้องการมานั่งนับละกันว่าวันหนึงต่อลำจะได้วันละกี่เที่ยว
ครับ ครับครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ที่แหลมสนตอนนี้ค่ะเรือโดยสารแบบเนี้ยค่ะมีประมาณกี่ลำคะ
ครับ ตอนนี้ประมาณ7-8 ลำครับผม
7-8 ลำ
ครับ
คือถือว่าน้อยลง
ใช่ครับเพราะว่ามันน่ากินไม่ไก่ดีครับผม
อืม แต่ว่าถ้าแรงถึงว่าน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้คนที่ยังทำอยู่นี่ได้รอบมากขึ้นไหม
มันก็ไม่ได้หลบหรอกครับว่าเดี๋ยวมันดีว่าตะกี้
อ๋อดีว่าสักนิด
ครับดีว่าเก่าตะกี้ใช่
ค่ะค่ะถึงอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวพันผือมั่ง
น้องเที่ยว กับถ้าว่าอยากเยี่ยมนักท่องเที่ยวกับ มาเที่ยวกว้างเล่มต้นกับไปมันเป็นเมืองเก่ากับ
กรมศิลปากร
ก็เตรียมศิลปากรเคยมาคุดแล้วครับผมเคยปอบไอ้ลูกทูตปืนไรกันนั่นครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มีอยู่สี่วัดวัดแต่ก่อนก็สร้างวัดตานี้ก่อนกับฟังเล่มต้นก่อนจะมาสร้างตานู้นครับผม
อืมแล้ววันก่อนที่เขาทอดทิ้งทางน้ำ
ครับ
ได้ไปไหม
ผมไปกับไปเพื่อป้าเรือต่างนี้ครับผมประมาณ9
อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนอกเหนือจากการที่เราทำประมง
ลำครับ ใช่ครับใช่ ทำประมงครับผม
ค่ะถึงถ้าเวลาสมมุติว่านาประมงลาวอะเราก็เราไปทำประมงลาว
ใช่ครับ
อืม
เพื่อผมจะวิ่งวันนั้นนะครับผม
ถึงเรือนี้ให้ใครวิ่งลาว
จะลำนี้ครับไปทำประมงอยู่ครับ
อ๋อลำเดียวกันอ๋อค่ะก็คือลำเดียวกันกับการไปทำประมงแล้วก็
ลำเดียวกันครับ ใช่ครับใช่
พอเวลาไม่มีหน้าปลาก็มาวิ่งโดยสารแทนอ๋อก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ผมมาวิ่งเรือ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือได้ว่านี่ก็เป็นอีกเกล็ดเล็กๆน้อยๆของชาวประมง ชายฝั่งเนาะใช่ไหมคะพี่เจริญก็คือในการทำประมงนอกเหนือจากประมงแล้วตอนนี้ก็คือมาวิ่งเรือจ้างข้ามฟากด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆของวิถีชีวิตของชุมชนแหลมสนนะคะที่ว่ามีความผูกพันกับน้ำกับทะเลมาตั้งแต่เอียดๆเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ โอเคตอนนี้ก็มีสมาชิกมาเพิ่มเติมแล้วตอนนี้พาผู้โดยสารมาเดี๋ยวสักครู่ค่ะพี่เจริญจะพาน้องการ
ได้ครับ
กับน้องๆเข้าข้ามฟากไปแล่ฟังนูน
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเรานั่งเรือฟรีนะวันนี้นะ
บือเราไม่
<laughs> เดี๋ยวเสียค่าโดยสารนะคะคนละ10 บาท10 บาทค่ะเพื่อที่จะข้ามฟังไปทานูเดี๋ยวไปพร้อมๆกับน้องการเลยนะคะ ช่วงนี้ทะเลเรียบ มีคลื่นเล็กน้อย ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะท่าเรือแหลมสนค่ะเป็นท่าเรือที่ เรานั่งข้ามฟากมาจากฝั่งคลองขวางแหลกเดียวใจนะคะแล้วก็มาถึงท่าเรือตรงนี้ท่าเรือแหลมสน ที่เขาบอกว่าเป็นอีกท่าเรือนึงนะคะที่ยังคงใช้วิถีชีวิตในการสัญจรทางเรือเพื่อที่จะข้ามฟากไปยังฝั่งคลองขวางค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวิถีชีวิตของ คนพื้นถิ่นนะคะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะของชาวสิงหนครเดี๋ยวปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะในการจะทิ้งภาพสวยๆงามๆของวิถีชีวิตแล้วก็ภาพมุมสูงของเมืองสิงหนครตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามเที่ยวหน้าจะไปเล่าเรื่องที่ไหนกันเล่าคอยติดตามชมนะคะวันนี้เวลาแม่นแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ